สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขนที่นอน สามจุดห้า ฟุตนะคะ ไปบริเวณลานกิจกรรมนะคะ
ถือไปคนละ
หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะ
หนึ่งอันนะ
ก็จะให้น้องๆนะคะ
อันหน้า
ช่วยขนด้วย น้องๆนางรำเนี่ยแหละ <laughs> อ่ะ ขนมาทางนี้เด็กๆ เดี๋ยวพี่เน่งขนนำน้องไปก่อน
เดี๋ยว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 เปิดให้เออ
อ่ะ
<laughs>
เหน่งแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้พี่เหน่งพาไป
ไหวไหม
อ่ะ ยืนหน้ายืนหน้าองค์ปู่หน่อยเร็ว
ไป
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหน่อยพี่เหน่งยกนำน้องๆไปนะ เออ หันมากัน <laughs> โอเค ถ่ายรูปก่อนไหม
โอเคหายแล้ว
อ่ะ เด็กๆหันมา
เด็กๆอาหารมาทางนี้
โอเค หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ไปได้ นำลุงเน่ง ตามลุงเหน่งไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะเอาที่นอน สามจุดห้า ฟุตนะคะ
เอา ผ้าห่ม
ไว้มอบหลังจากที่เด็กๆรำเสร็จนะคะ
หมอน สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรำแปดโมงครึ่ง
<laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่แต่งแบบนี้แหละสวัสดีครับ อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะป้าแตนอยู่ไหน เดี๋ยววางไว้ ตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวตอนเช้าเด็กจะมีเด็กมารำยี่สิบห้าคน
หนักไหม
โอ้เช้านี้จะมีเด็กมารำ
ครับผม รำก่อนพอดี
ปะ หมด หมดหรือยังนะ
นะฮะ
นี่นะคะ มีขนมเยอะแยะเลย
ลืมใส่แพมเพิร์ส แม่ลืมใส่แพมเพิร์สให้อ่ะ
ปะ ไป ไปเอาอีกเนาะ
เต็มละ
วันนี้วันเด็กก็เอ้ยยังอยู่วัยเด็กอยู่หรือเปล่า
พอดีจัดงานพอดี เดี๋ยวให้ป้ามอบ
ไม่แล้วเหรอ เป็น เป็นวัยอะไรอะตอนเนี้ย
รองผู้อำนวยการบอกว่าถ้าใครไม่ใส่ชุด
วัยวาวุ่น ก็จะมาช่วยขน
<laughs> เล็งเล็งเอาเด้อเอ่อชอบอันไหนเล็งเอา <laughs> แล้วไปเปลี่ยนเอา เอาหมดเลย
เอาหมด
อ่ะ
แต่เมื่อวานน้องน้ำมนต์ได้แล้ว
น้ำมนต์ได้แล้วเหรอ
นี่ไงน้ำมนต์คนนี้
อ๋อ
น้ำมนต์ก็จะให้น้องน้องเพื่อนบ้านปันสุขต่อ
อืม
อืม น้องคนไหนที่ได้เมื่อวานแล้วนะคะ
อ๋อโอเค
น้องเขาก็จะมอบให้เด็กๆปันเพื่อนบ้านปันสุขต่อนะ
เอ๊บ เดี๋ยว ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
<laughs>
ไหวไหมหนักนะ
อ่า
เออหมดละ
ชูก้า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพี่อ่ะโอเค
รอบสองนะคะ
เรื่อง เรื่อง เบาๆ เธอได้ตัวสีขาวแล้ว ไม่รู้
ชื่อลาเต้ ตุ๊บตับแรงลายไหนไว้
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อเหรอชอบอะโวคาโด
หมดแล้วหมดแล้ว
พอพี่สาวชอบกินอะโวคาโดหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
วันวันนี้วันเด็กก็ใช้แรงงานเด็กนะคะ
โอเค เดี๋ยวลุงเหน่งเป็นคนจัด
เด็กๆเด็กๆขออยู่เฟรมตรงนี้หน่อย
อ่ะ
มามาขออยู่
ไปเข้าเฟรมแม่แอนหน่อยปะ
จะขึ้นไลฟ์ช่องมโน มามา แล้ว มามา
ก็เดี๋ยวเด็กๆจะรำตอนเช้า
แปดโมง
ช่วงเปิดงานพอดี
เอาหมอนไว้ข้างหลังก็ได้
โอเค
ปึ๊บ
ได้เห็นแล้วนี่ไง นี่ไง สวัสดี เอฟ ซี ช่องโฮมนะคะ อยู่กับ แอดแอนก่อนนะคะ เพราะว่าคุณนายสวนผักกำลังไป
โอ้ยมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เด็กๆทั้งนั้นเลยโอ
เราคงอายุเย้อะสุดในนี้
อ่ะเด็กๆมายืนถ่ายรูปให้แม่แม่ YouTube หน่อยแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวอ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เอออุ้ยน่า
อ่าโอเค
น่ารักน่ารักขอภาพหน่อยขอภาพหน่อย
อันนี้คือเด็กซ้ำชั้นนะฮะนั่นคือเด็กจริงๆนะฮะ
เด็กสำคัญ
อันนี้เด็กซ้ำชั้น
<laughs> หนึ่งสอง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สามโอเค
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ วันนี้มีความพร้อมยังไงที่จะมาร่วมกิจกรรมวันเด็กที่ลานหลวงปู่คะลูก ยิ้มยิ้มแบบนี้ก็รู้เลยว่า สนุกอย่าลืมเตรียมถุงก๊อบแก๊บมาด้วยนะคะ
ถุงฮอกกับ
วันนี้เรามีของแจกเยอะมากเลย น้ำแข็งใสด้านนู้นบอกเด็ก ๆ ด้วยนะคะ แจกฟรี
เด็กๆเล่นกันใช
น้ำแข็งเอ่ ออันนี้
อ้าว
โอ้ยเหมือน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  เหมือนเหมือนเลยเออ
หนึ่งสอง
ปีนี้เรามีแต่ความสนุกสนานนะคะทุกคน
อ่าโอเคอ่ะเด็กๆไปรอลำนะครับแปดโมงครึ่ง
แอดมินตะวันมาแล้ว รอยยิ้มนะคะวันนี้นะคะวัน
เดี๋ยวไปเอาพิซซ่าก่อน
ตุ๊บตับเดี๋ยวไปเอาที่เหลือนะเดี๋ยวพี่จะไปเอาพิซซ่า
วันนี้เราจะมีแต่รอยยิ้มนะคะ
มันจะมีหมอนเหลืออยู่ทำไมมีบุญอยู่ข้างในด้วยล่ะ เอามีบุญไปทำอะไรข้างใน นี่นะคะ สาวๆเขาก็มาแอบซ้อม ลำให้ตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะ <laughs> อ้าวน้องคนนี้ก็จะมาลำด้วยนะคะ น้องผู้ชายคนนี้นี่ พี่ดีนะคะจะ จะย่างข้าว
อ่าอะไรนะ ยาข้าวเขีย มันสุกคนบอกฮะ
อันนี้ที่บ้านพี่ดีเรียกว่าข้าวอะไรนะคะ
ข้าวโพง
ข้าวโพง
ข้าวโพงข้าวเกรียบ
อุ้ยเริ่มพองแล้ว
ข้าวพองอ่ะถ้าเป็นภาษาไทย ข้าวพอง พังเตาก่อน
พังเตาลงหนึ่งชั้นนะคะ สูงเกินไฟมาถึง
ยังไม่เห็นไง
น่าจะพอดี
คุณหญิงเธออย่าวิ่ง คุณหญิงกับหมา ทำผมยาว เอาไปฟ้อนน้ำเด้อนะแพนด้านะ อย่าจับอย่างนั้นคุณหญิง
มันร้อน
อันเออนี่ ถ้ามัน
ซิมยังไงคะ
แกะเลย
มันพี่ดีทำมันไม่กรอบมันต้องทำกรอบๆ
เอาคือเหนียวแฮะ
นี
ตั้งแต่ทีแรกเดี๋ยว่เอาตรงเนี้ยเอาถือก่อน
เอาเฮ้ออันอันพระ
ตรงเนี้ยไหม
พี่พี่รู้ ย่างมันเห็นเนาะ
อ๋อตรงไม่ไหม้มันจะกรอบ
เออ ไม่เกินพี่ดีทำ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนนะคะ
นี
เอาดูให้ให้เด็กหญิงปานเนี่ย
่ เฮ้ย ต้องคงไม่ไหม้ลองกรอบนะคะ อร่อย
ตรงมันไม่มันกรอบ
เอาพี่อยู่หลังบ้าน
บุญหลายอย่าไปแกล้งน้องนะ
แหม
นั่น
กีตาร์ กีตาร์ไล่ไปละบัด แพนด้า
บุญหลายจะสวบหัวแล้ว
เขา